สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมพระบุเงินนะครับ หลายๆท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆอาจจะเคยพบเจอนะครับ พระรูปทรงลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเล่นเป็นพระอะไรนะครับ แต่สังเกตถึงเนื้อหาความเก่านะครับ ก็อย่าเพิ่งปล่อยผ่านนะครับ ถ้าลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วเนื้อหาได้นะครับ ก็ยังเล่นหากันอยู่นะครับ เรียกว่าพระบุเงินนะครับ เป็นพระที่คาดว่าน่าจะสร้างในสมัยอยุธยานะครับ ให้สังเกตเนื้อหาความเก่านะครับ แล้วก็มีน้ำหนักนะครับ น่าจะเป็นเงินเนื้อด้านใน เพราะว่าถ้าเป็นเงินก็มีมูลค่าของเงินอยู่นะครับ แล้วก็สังเกต เนื้อหาความเก่านะครับ รายละเอียด โดยรวมนะครับ สำหรับ นักสะสมนะครับ ก็เล่นหากันอยู่นะครับ เป็น เป็นพระ เล่นเป็น งานเก่านะครับ ก็ถือว่าก็มีราคาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่พบเจอนะครับ ลองหาข้อมูลเทียบดูนะครับ ว่าเป็นพระบุเงินนะครับ บางข้อมูลนะครับบอกเป็นพระสร้างสมัยอยุธยานะครับ ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ ใน นักสะสมนะครับ นี่นะครับ เนื้อหา บางคนอาจจะไม่เล่นเลย คิดว่าเป็น งานที่ไม่นิยมนะครับ เราเล่นเนื้องานได้นะครับ ถ้าพบเจอในราคาที่ไม่แพงนะครับ เก็บเป็นงานเก่าได้นะครับ ฐานนะครับ ฐานค่อนข้างเก่า ไปเทียบโลหะได้นะครับ ตีเป็นพายุเก่านะครับ ฐานค่อนข้างสูง รายละเอียดโดยรวมประมาณนี้นะครับ พบเห็นรูปทรงประมาณนี้ เรียกว่าพระบุเงินนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ